สวัสดีค่ะ รวมพันธุ์ไม้บ้านสวนริมคลองค่ะ วันนี้เจอกันไวหน่อยนะคะ แบ่งปันบอนสีสวยๆอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจอกันวันแม่นะคะ 12 สิงหา วันนี้วันแม่แห่งชาตินะคะ วันนี้ถ้าแม่ๆคนไหนไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็พักผ่อนอยู่บ้านก็มาชมไม้สวยๆกันนะคะ วันนี้มีโปรพิเศษมาแบ่งสำหรับ แม่ๆทุกๆบ้านนะคะ วันนี้ ที่สวนจัดโปรพิเศษรอบนี้ ไม้รอบนี้จัดส่งให้วันนี้ลงคลิปวันอังคารนะคะ แล้วก็จัดส่งให้อีกทีหนึ่งเป็นวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสที่ 14 ลงคลิปวันที่ 12 จะส่งให้วันพฤหัสที่ 14 เป็นโปรวันแม่วันนี้พิเศษ ถ้าสั่งครบ 3 กระถางนะคะ สั่งครบ 3 กระถาง 3 รายการโปรพิเศษส่งฟรีให้ค่ะ วันนี้สำหรับโปรวันแม่วันนี้นะคะ แล้วก็จะมีเบอร์โทรติดต่อของที่สวนคือ 0937253482 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ แม่ๆใครสะดวกช่องทางไหนก็ ทักหรือโทรกันเข้ามาได้นะคะ จดรายการไม้ไว้ ชอบต้นไหนสำรองรายการไม้ไว้สักนิดนึงนะคะ เผื่อว่าต้นไหนไม่ทันนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นโปรพิเศษ 3 ต้นส่งให้ฟรีค่ะ แต่ถ้าไม่ครบ 3 ต้น แม่ๆคนไหนเลือกไม่ได้นะคะ ได้แค่ 2 ต้น1ถึง2ต้นก็ส่งให้นะคะ จะเป็นค่าส่งอยู่ที่ 60 ถ้าครบ 3 ต้นก็จะจัดส่งให้ฟรียังไงก็เลือกให้ครบกัน 3 ต้นนะคะ เป็นไม้ไซส์โตๆส่งให้ทั้งกระถางนะคะ ไม่ถอดไม่ล้างรากไซส์ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็นไม้ไซส์โตแม่พันธุ์กัดสีแล้วนะคะ แล้วก็ โปรวันนี้ก็ วันแม่พิเศษสำหรับแม่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้มีต้นไหนมาแบ่งบ้างของสำหรับวันนี้นะคะ เลือกให้ครบ3กระถางนะคะ แม่ๆคุ้มเลยค่ะ3กระถางนี่จัดส่งให้ฟรีเป็นกระถาง5กระถาง6กระถางคือไซส์สำหรับแม่พันธุ์เลยค่ะ นี่มาดูต้นแรกต้นแรกต้นนี้จะเป็นนางสุชาดาค่ะ สุชาดาเป็นไม้อยู่ในตับพุทธประวัตินะคะ ไม้เก่านี่สุชาดามีโนแล้วนะคะ แต่ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรติดไปไม่แน่ใจว่าจะเป็นปีกินนารีไหมนะคะ หรืออะไรเนี่ยมันติดไปอยู่ นี่นางสุชาดาต้นนี้เอาไปที่80นะคะ มีโหนเป็นกอมีโหนแล้วนะคะ มาดูต้นนี้ต้นนี้จะเป็นนกตาจุกค่ะ นกตาจุกไม้เก่าโบราณเลยต้นนี้นกตาจุกเอาไปที่80เหมือนกันค่ะอันนี้เอาไปที่80ส่วนต้นนี้สวยมากค่ะ เมืองหนังลุงโนราเมืองหนังลุงโนรานี่ไซส์ไม่เล็กนะคะไซส์โตๆเลย อันนี้เอาไปที่90นะคะ เมืองหนังลุงโนราเลือกให้ครบ3กระถางนะคะ ได้ส่งฟรีกันไปเลยค่ะแม่ๆไม้สวยๆทั้งนั้นค่ะวันนี้ มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นมงคลสยามมงคลสยามนี่จะมี2ไซส์นะคะอันนี้จะเป็นเล็กขึ้นมานิดนึงไซส์นี้เอาไปที่70นะคะมงคลสยามต้นที่1นี่70ส่วนต้นนี้จะเป็นมงคลสยามต้นที่2เขาจะเป็นใบป้ายหนาๆเลยนะคะมงคลสยามต้นที่2อันนี้เอาไปที่100 บาทนะคะอันนี้เป็นไซส์โต นี่โตกระถาง6ล้นๆเลยนะคะโตมาก ส่วนต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะใบหอกสีชมพูอันนี้ดินยุบไปอยู่ครึ่งกระถางแล้วเดี๋ยว น่าจะต้องเติมดินไปให้นะคะลูกไม้ใบหอกสีชมพูต้นนี้สวยมากเนี่ยสีก็จะออกชมพูหวานๆแบบนี้เลยต้นนี้เอาไปที่70นะคะเอาไปที่70ส่วนต้นนี้จะเป็นสุครีบจัดทับนะคะสุครีบจัดทับอันนี้ก็เป็นไม้เก่าอันนี้เอาไปที่70ค่ะ มาดูต้นนี้ต้นนี้จะเป็นหงดารุณนะคะหงดารุณโตนะคะสูงประมาณไม้บรรทัดเกินเลยค่ะ40 เซนต้นนี้หงดารุณสวยๆเลยหน้าสวยมากต้นนี้เอาไปที่90นะคะหงดารุณต้นนี้ไซส์โตเลยนี่ไซส์ไม่เล็กนะคะ ส่งให้ทั้งกระถางเลยเลือกให้ครบนะคะ3กระถางจัดส่งให้ฟรีคุ้มๆกันไปเลย มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้เป็นไกลทองค่ะเป็นไกลทองงานหัวแล้วนะคะดินเละดินยุบไปแล้วอันนี้เป็นไม้ข้ามปีแล้วเป็น ดินหมดอายุแล้วค่ะเอาไปเปลี่ยนดินเปลี่ยนนั่นเอาได้นะคะอันนี้ไกลทองเอาไปที่80ค่ะ มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นแก้วสาลิกาค่ะแก้วสาลิกาอันนี้เอาไปที่80อยู่ในกระถาง6นะคะแก้วสาลิกาต้นนี้ก็สวย นี่ตอนกัดสีเนี่ยเขาจะเป็นสะโพกเหมือนปลากระเบนนะคะสวยมากสำหรับไม้ต้นนี้แก้วสาลิกาแต่ต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อมาฟอร์มยังไม่ค่อยเต็มฟอร์มสะโพกเขาจะอ้วนๆต่อไปนะคะเขาจะกัดแบบเหมือนปลากระเบนนะคะสวยต้นนี้ค่ะรับรองสวยเลยแก้วสาลิกา ส่วนต้นนี้จะเป็นยักษ์พิเภกนะคะยักษ์พิเภกเป็นน้องของทศกัณฐ์ฟอร์ม2ต้นในกระถางอันนี้เอาไปที่100นะคะยักษ์พิเภก มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นสีสุทโธนาคานะคะต้นนี้เป็นไม้ที่หายากยังมีราคานะคะวันนี้ก็เอามาจัดโปรให้สีสุทโธนาคาต้นนี้เอาไปที่100เอาไปที่120นะคะต้นนี้หายากไม้ยังจำนวนน้อยนะคะสีสุทโธนาคาแล้วก็อันนี้ก็ป้ายสวยมาแล้ว มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นใบหอกม่วงด่างนะคะใบหอกม่วงด่างเนี่ยเขาจะกัดสะดือออกสีแบบม่วงม่วงค่ะเขาจะเป็นสีออกม่วงม่วงแล้วก็เขาจะมีด่างๆแบบนี้เลยที่สวนจะเรียกใบหอกม่วงด่างต้นนี้เอาไปที่80นะคะใครรับใบหอกม่วงด่างต้นนี้ก็บอกเนี่ยค่ะใบหอกม่วงด่าง80มาดูต้นนี้กันต่อนินไอยาลาค่ะนินไอยาลาสวยๆเลยหน้าเข้มๆอันนี้ก็เอาไปที่80นะคะนินไอยาลาโตมาก ไซส์คุ้มเลยค่ะ80นะคะนินไอยาลา มาดูต้นนี้ต้นนี้จะเป็นไม้หน้าหวานนะคะ คุณหญิงทองม้วน อันนี้คุณหญิงทองม้วน เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ อันนี้ก็เอาไปที่80ค่ะ คุณหญิงทองม้วน80มาดูต้นนี้ ต้นนี้เป็นยักษ์ฟอร์มโกนะคะ เท้าจตุรพักษ์ค่ะ อันนี้ก็เอาไปที่100 บาท อุ้ยคุ้มเลยอันนี้เป็นโกนะคะ นี่โกมีโนหลายต้นอยู่2-3ต้นในกระถางนะคะ ยักษ์เท้าจตุรพักษ์ฟอร์มโก100 บาทนะคะ เอามาจัดปูให้ด้วยไม้รวมโกไว้แล้วนะคะ อันนี้ ส่วนต้นนี้ใบกลมสวยๆเลยนะคะ ใบกลมหน้าหวานสวยๆ จังหวัดสงขลา อันนี้เอาไปที่75 บาทแล้วกันค่ะ จังหวัดสงขลาเอาไปที่75 บาทนะคะ ฟอร์มกระถาง5 นิ้วค่ะ อันนี้ มาดูต้นนี้กันโต ต้นนี้จะเป็นสิริมงคลดีนะคะ สิริมงคลดี ต้นนี้เอาไปที่75ค่ะ เอาไปที่75สิริมงคลดีสวยๆเลยนี่ กระดูกเข้มๆสวยๆค่ะ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้ไม้แปลกอีกต้นหนึ่งปักษากาละเวกนะคะ ต้นนี้ปักษากาละเวก เมื่อกี้นึกชื่ออยู่ตั้งนานเลยค่ะ กว่าจะได้ขึ้น ปักษากาละเวก ต้นนี้ไม้แปลกไม้สวยอีกต้นหนึ่งนะคะ ใครชอบสไตล์แปลกๆเก็บได้ปักษากาละเวกต้นนี้เอาไปที่120นะคะ120เนี่ยค่ะเขาจะเป็นทรงมีกิ่งมีก้านมีแข้งมีขาแบบนี้เลยนะคะ สวยแปลกไม้ต้นนี้นะคะน่าเก็บ ต่อไปมาดูต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นไก่อมรรัตน์ค่ะ ไก่อมรรัตน์อันนี้เป็นไม้แยกโหนมา ไก่อมรรัตน์หน้าชมพูสวยๆนะคะ ใครสะสมตับไก่อยู่เก็บได้นะคะ ไก่สวยหลายต้นเลยค่ะ น่าสะสมไว้สักดงหนึ่งได้เลยไก่อมรรัตน์ต้นนี้เอาไปที่70นะคะ เอาไปที่70เป็นไม้แยกโหนมาแข็งแรงนะคะ นี่ไม้เลี้ยงธรรมชาตินอกตู้นะคะ มาถึงต้นนี้นะคะ แตงโมไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะ สวยมากต้นนี้นี่ฟอร์มไม่เล็กนะคะ แตงโมต้นนี้เอาไปที่120ค่ะ แตงโมต้นโตๆเลยกัดสวย อันนี้ใบล่าสุดนะคะ สวยมากเนี่ยค่ะ เป็นเม็ดเหมือนแตงโมเลย นี่ สวยนะคะไม้ต้นนี้ค่ะน่าเก็บ มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นเก้าทับค่ะเก้าทับเป็นไม้หัวยุบเป็นไม้หัวนะคะ มีสองต้นในกระถาง อันนี้ต้นแม่เขาแล้วก็อันนี้มีโนเก้าทับต้นนี้เอาไปที่80แล้วกันค่ะ80เอาไปเปลี่ยนกระถางทำงานโกได้นะคะเก้าทับต้นนี้ มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นปีกกินนารีนะคะ ปีกกินนารีมีประมาณ3โหน่ในกระถางนะคะ3ต้นในกระถาง ปีกกินนารีต้นนี้เอาไปที่80ค่ะ อันนี้เอาไปที่80มี3โหน่นะคะ เอาไป ทำโกได้เลยค่ะทำงานโกได้เลย มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นพลานทะเลค่ะพลานทะเล นี่หน้าสวยมากต้นนี้สีชมพูแดงหวานหวานพานทะเลต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะ100 บาทอยู่ในกระถาง6เลยส่งให้ทั้งกระถางเลยนะคะแบบนี้เลยสวยๆเลย ต่อไปต้นนี้ไม้สีขาวค่ะเทพอมฤตนะคะเทพอมฤตต้นมันเอียงไปนิดนึงหาแสงนะคะอันนี้เทพอมฤตต้นนี้เอาไปที่70นะคะเอาไปที่70อย่าลืมนะคะแม่ๆเลือกให้ครบกัน3กระถางนะคะได้โปรส่งฟรีไปเลยแต่ถ้าไม่ครบก็เป็นค่าส่ง60นะคะ1หรือ2กระถางก็ส่งให้นะคะแต่เป็นค่าส่ง60แต่ถ้าครบ3กระถางก็จะส่งให้ฟรีไปเลยค่ะคุ้มๆค่าส่งนี่คือแบบ ดูขนาดต้นเลยนะคะต้นไม่เล็กแต่ละต้นนี่คือสูงเกินไม้บรรทัดอะค่ะหลายๆต้นเกือบทุกต้นเกินไม้บรรทัดความสูงนะคะ มาถึงต้นนี้ต้นนี้ไม้หายากจำนวนน้อยเอามาจัดโปรให้ด้วยวันนี้ต้นนี้ พญานครศรีค่ะพญานครศรีต้นแม่เขาสวยสุดๆอันนี้ก็ไม้เริ่มกัดสีแล้วนะคะพญานครศรีถ้าใครยังไม่มีเก็บเดี๋ยวท้ายคลิปถ้ามีเวลานะคะเดี๋ยวจะพาไปดู ฟอร์มกัดสีของต้นแม่พญานครศรี ต้นนี้เอาไปที่170นะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วเริ่มตั้งลำความสวยมาแล้วค่ะพญานครศรีนี่เขาเนี่ย เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะตอนกัดสีนี่สวยมากต้นนี้มีมาจัดโปรให้อยู่1ต้นนะคะพญานครศรี ต่อไปมาถึงต้นนี้ไม้ในตำนานไม้เลในตำนานต้นนี้จะเป็น ธาตุบางแก้วค่ะอันนี้เอาไปที่80นะคะธาตุบางแก้วหน้าสวยๆหน้าม่วงสวยๆเลยค่ะต้นนี้เอาไปที่80มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้เป็นกาบสวยอีกต้นหนึ่งสีหวานสวยมากกาบวิรัญญาค่ะต้นนี้กาบเก่านะคะสวยสีหวานต้นนี้ฟอร์มสวยหน้าสวยมากต้นนี้เอาไปที่80นะคะกาบวิรัญญา มาดูใบหอกหน้าเข้มอีกต้นหนึ่งนะคะต้นนี้มนอสูรโลหิตต้นนี้พิเศษมีโนแล้วนะคะเอาไปทำงานกอได้มนอสูรโลหิตนี่หน้าสวยเลยมนอสูรโลหิตต้นนี้เอาไปที่120นะคะขอไปที่120มันยังเป็นไม้หายากมันจะกัดคล้ายๆกับตัว คล้ายๆกับปู่ฤาษีตาไฟแต่อันนี้เขาจะมีออกหน้าเขียวกว่านะคะมนอสูรโลหิตนี่120มีโนเลยนะคะอันนี้เป็นงานที่ว่าเอาไปลงกระถางเบอร์10เบอร์12ได้เลยอันนี้ฟอร์มมันโตแล้วค่ะนี่ ต่อไปต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็น ต่อไปต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นพรหลวงพ่อชินราชนะคะ พรหลวงพ่อชินราชต้นนี้ไม้จำนวนยังน้อยนะคะ แล้วก็ตอนกัดหน้าเนี่ยจะสวยมากต้นนี้จะออกหน้าม่วงๆพรหลวงพ่อชินราชต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะ นี่เอามาร่วมจัดโปรให้เหมือนกันพรหลวงพ่อชินราชสวยๆเลยไซส์โตนะคะไซส์ไม่เล็ก มาดูต้นนี้กันโตต้นนี้มโหสถชาดุกไม้หายากอีกต้นหนึ่งมโหสถชาดุกเป็นไม้ที่ยังไม่ค่อยมีจำนวนนะคะต้นนี้มโหสถชาดุกสวยด้วยต้นนี้กัดป้ายสวยมากอันนี้เอาไปที่140นะคะมโหสถชาดุกขอไปที่ราคา140เพราะว่ามันเป็นงานที่ว่ายังหายากอยู่แล้วก็เป็นไม้ตามหาอยู่เหมือนกันต้นนี้ยิ่งโตได้ฟอร์มโตนะคะจะสวยมากต้นนี้ค่ะเป็นไม้ใบยาวไม้เก่าด้วยทรงไม้เก่าด้วยต้นนี้มโหสถชาดุกนะคะ เก็บได้เก็บนะคะถ้าใครยังไม่มีเก็บนี่ต้นนี้น่าเก็บ ต่อไปมาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นหางหงโบราณค่ะหางหงโบราณนี่ไซส์กระถาง5 นิ้วนะคะโตๆเลยหางหงโบราณต้นนี้เอาไปที่90แล้วกันค่ะเอาไปที่90นี่ไซส์โตนะคะนี่กัดสีมาแล้วเขาจะเป็นขอบใบริ้ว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 แบบนี้เลยค่ะหางหงโบราณ ส่วนต้นนี้จะเป็นเมืองนครชุมนะคะเมืองนครชุมสวยเป็นไม้ป้ายสวยเลยต้นนี้หน้าสวยมากเลยค่ะนี่ป้ายทั้งหมดเลยนะคะนี่ ต้นโตด้วยเมืองนครชุมอันนี้เอาไปที่80ค่ะเอาไปที่80ใครชอบไม้ป้ายนะคะต้นนี้ก็น่าเก็บ ต่อไปมาดูต้นนี้กันโตต้นนี้จะเป็นคุรุเทพบุตรค่ะต้นนี้เป็นตัวหน้าแดงออกส้มนะคะอันนี้ใบหกสวยมากต้นนี้คุรุเทพบุตรหน้านี้สวยต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะคุรุเทพบุตรต้นนี้นี่ใบใหม่สวยมากเปิดมาสวยแบบ สวยจึ้ง <laughs> สวยจึ้งเลยค่ะใบใหม่ต้นนี้คุรุเทพบุตรนี่เป็นงานส่งทั้งกระถางด้วยนะคะคุ้มๆเลย3ต้นจัดส่งฟรีนะคะสำหรับโปรวันแม่วันนี้ มาดูไม้เก่าต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็นบุรีลมค่ะไม้เก่าอยู่ในตับเทิดประเกียรตินะคะต้นนี้ไม้เก่านานมากตั้งแต่ปี24นู่นต้นนี้บุรีลมเอาไปที่ใครยังไม่มีเก็บสะสมตัวเก่าๆเก็บได้นะคะบุรีลมต้นนี้เอาไปที่80นะคะเอาไปที่80มาดูต้นนี้กันต่อค่ะมีว่างมา1ต้นต้นนี้ ท้าวมาลีวราชนะคะปู่ของทศกัณฐ์อยู่ในตับรามเกียรติ์ต้นนี้เอาไปที่140นะคะไซส์โต ไซส์ไม่เล็กนะคะนี่เป็นไซส์โตเลยส่งให้ทั้งกระถางเลยว่างมา1กระถางนะคะเอามาจัดโปรให้ด้วย มาดูต้นนี้ต่อค่ะต้นนี้จะเป็นเจ้าพระลักษณ์ดิษราชนะคะไม้เก่าเจ้าพระลักษณ์ดิษราชอันนี้ใบมีตำหนิ เจ้าพระลักษณ์ดิษราชนะคะอันนี้เป็นไม้เก่าเอาไปที่70ค่ะเจ้าพระลักษณ์ดิษราชนี่ หน้าแดงเม็ดขาวนะคะต้นนี้เป็นไม้เก่า มาต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นไม้เก่านาลายปราบนนทกค่ะ นารายปราบนนทกไซส์โตเลยอันนี้เอาไปที่นารายปราบนนทกเอาไปที่90นะคะ เอาไปที่90ไซส์โตนี่ค่ะ ไซส์โตๆเลยกัดหน้าสวยมากอันนี้ ส่วนต้นนี้จะเป็นปู่ฤาษีตาไฟค่ะ ปู่ฤาษีตาไฟ อันนี้เอาไปที่90แล้วกันค่ะ เอาไปที่90ปู่ฤาษีตาไฟเอามาจัดปูร่วมด้วยนะคะอันนี้3กระถางเน3กระถางส่งให้ฟรีนะคะ อย่าลืมนะคะแม่ๆอันนี้ก็เอาเข้าร่วมรายการได้หมดเลย เลือกให้ครบ3กระถางนะคะ คุ้มเลย มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นไก่นะคะ วันนี้มีไก่มาอีกต้นหนึ่งเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถาง อันนี้เป็นไก่ฟ้าสีทองค่ะ เขาชื่อว่าไก่ฟ้าสีทอง ฟอร์ม2ต้นในกระถาง อันนี้เอาไปที่100 บาทนะคะ ไก่ฟ้าสีทอง สวยๆเลยนี่ อันนี้ก็ไก่อีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บนะคะ ไก่ฟ้าสีทอง สวยต้นนี้ค่ะ ฟอร์ม2ต้น ส่วนต้นนี้จะเป็นซับพนมนะคะซับพนม เอาไปที่80ค่ะซับพนม80มาดูไม้เก่าต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นไม้เก่า เท้าสัตตลุงนะคะ เท้าสัตตลุงอันนี้เอาไปที่70ค่ะ เอาไปที่70เท้าสัตตลุงไซส์โตๆเลยนะคะ มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้ก็เป็นไม้เก่า ต้นนี้จะเป็นสีธนนชัยค่ะ สีธนนชัยหูดกมาก ต้นนี้เอกลักษณ์คือหู สีธนนชัยต้นนี้เอาไปที่80นะคะ เอาไปที่80นี่ไซส์โตนะคะ กัดสีสวยแล้ว ส่วนต้นนี้ก็เป็นไม้เก่าอีกต้นหนึ่งมีหูใต้ใบหูดกมากค่ะ อันนี้จะเป็นนี่หูเขาจะเป็นมีหูดกๆเลย อันนี้หูโตมาก ต้นนี้ชื่อว่ายักษ์ประทูทันค่ะ ยักษ์ประทูทัน เอาไปที่80ค่ะ ยักษ์ประทูทัน หูแบบมีหูทุกใบเลยค่ะ ไม้ต้นนี้เขาจะแบบหูดกหูเยอะ ยักษ์ประทูทันนะคะ อันนี้ มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นเพชรมรกตค่ะ เพชรมรกตแต่ดินเนี่ยดินเหมือนจะเละๆแล้วนะคะ ดินน่าจะต้องถ้านั่นก็น่าจะใกล้จะเปลี่ยนดินได้แล้วค่ะนี่ อันนี้เพชรมรกตเอาไปที่80นะคะ เพชรมรกต80ส่วนต้นนี้จะเป็นศิลาเพชรค่ะ ศิลาเพชรไซส์โตเลยนี่ ศิลาเพชรไซส์โตๆเลยเอาไปที่80นะคะ ศิลาเพชร มาดูต้นนี้ ต้นนี้น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ วันนี้น่าจะเป็นสุดท้ายรายการ ต้นนี้เป็นแก้วกัลยานะคะ แก้วกัลยาไม้กระดูกสวยๆเลยต้นนี้เอาไปที่100 บาทค่ะ แก้วกัลยาเป็นไม้หัวแล้วนะคะ นี่ไซส์โต นี่เอาไปที่100นะคะ ส่งให้ทั้งกระถางนี่ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีไม้มาประมาณนี้นะคะ นี่ไซส์โตไซส์สวยๆกัดสีและทั้งนั้นนะคะ นี่ไม้รอบนี้3กระถางจัดส่งให้ฟรีนะคะ เลือกให้ครบ3กระถาง แล้วก็ได้โปรส่งฟรีไปเลยค่ะ คุ้มๆกันไปเลยสำหรับไม้รอบนี้นะคะ โปรวันแม่ นี่วันนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้แม่ๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีอายุมั่นฝันยืนไม่เจ็บไม่จนนะคะ คือ สุขภาพถ้าสุขภาพดีก็คือมีความสุขในทุกๆด้านแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ